Mouth Holiday.
Click Mouth.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ
ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Mouth Holiday พบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ค่ะ
Mouth Holiday ค่ะ
วันนี้เราสองคนจะมาลำ
เสียงดังจังเลย
วันนี้อยู่ในงานอะไร
วันนี้เราอยู่ที่งาน Health Cuisine and Beauty Festival นะคะ ปี 2012 วันนี้จัดเป็นครั้งที่ 8 งานเขามีกันตั้งแต่วันที่ 4 ถึงวันที่ 8 กรกฎาคมคุณผู้ชมชมรายการเราจบงานไปแล้วเอาบรรยากาศมาฝาก
เพราะฉะนั้นวันนี้เราเลยเอาบรรยากาศมาฝากกันนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ว่าในงานนี้เนี่ยเขามีอะไรบ้างเผื่อว่าปีหน้าจะได้รีบมาไม่ต้องพลาดเหมือนปีนี้นะคะมีเยอะแยะมากมายเรื่องราวเกี่ยวกับสุขภาพความงามอาหารสปาก็มี
<laughs> ใช่ อ่ะ
แล้วที่สำคัญข้างๆเนี่ยเขามีงานไทยแลนด์แบบไทยเที่ยวไทยด้วยแต่ว่าเราคงไม่ได้พาไปไทยเที่ยวไทย
อ่า ใช่ เพราะว่าวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปรู้เรื่องการดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองนะคะ คือมีทั้งชีวจิตที่เขาจะมีการสอนไทเก๊กและมีเรื่องราวต่างๆรวมไปถึงหลายๆนิตยสารหลายๆหัวนิตยสารเนี่ยเขามาจัดที่นี่แต่ละที่จะเน้นเรื่องแฟชั่นเรื่องความงามเรื่องการกินเรื่องสุขภาพที่ดีเขาบอกถึงว่าสวยดูดีมีสไตล์แล้วต้องสุขภาพดีด้วยค่ะกับงานแห่งนี้แหละ
วันนี้ฟกจะพาพี่นาไปช้อปปิ้ง
ค่ะ
แต่เป็นตังพี่นา
เขาบอกว่าช็อปที่นี่สบายกระเป๋า
ใช่เพราะไม่ใช่ใช้ตังเรา
ใช่ใช้เงินน้องวันนี้
ถึง
อ้าววันนี้มีอะไรน่าสนใจไปติดตามชมเอ้ย
เอาอย่างนี้ดีกว่าเรา
เราต้องมีประเด็น SMS สิ
คุณผู้ชมคะ SMS ของเราในวันนี้นะคะคุณอยากให้เราพาไปงานไหนมากที่สุด
ค่ะ เออเออ
นะคะเกี่ยวเรื่องความสวยความงามไปเที่ยวไปกินไปอะไรอย่างงี้ส่งความคิดเห็นคุณมาได้ค่ะที่
<laughs>
4123456 แต่ว่าวันนี้เราพามางานนี้ค่ะ
ค่ะ
Health Cuisine and Beauty เพราะฉะนั้นเนี่ยในงานนี้จะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราขออนุญาตไปลงทะเบียนกันก่อนค่ะไปทางด้านนู้นเลยค่ะพี่นาไปเลยทางนู้นสิ
กลับมาอีกครั้งกับงานแฟร์สำหรับผู้หญิงที่ชอบช็อปและชอบกินในงาน Health Cuisine and Beauty Festival ครั้งที่ 8 ยิ่งช็อปก็ยิ่งสวย ยิ่งกินก็ยิ่งสุขภาพดี หลากหลายสินค้าสุขภาพ อาหาร แฟชั่นและความงามที่ดีที่สุด
งานอะไรกันบ้างนะคะต้อนรับอีกครั้งหนึ่งนะคะ งานใหญ่ของโรงเรียนในปีนี้นะคะ Health Cuisine and Beauty Festival ครั้งที่ 8 นะคะ เพราะฉะนั้นงานนี้ถือว่าหลาย ๆ คนต้องไม่พลาดสำหรับใครที่รักความสวยดูดีมีสไตล์และใส่ใจสุขภาพนะคะ
Are you also? Don't know where to go.
5 4ส่งเสียงเร็วปล่อยให้ใหญ่ๆเร็วเร็ว3 2 1 ค่ะ
นะคะ ก่อนอื่นที่เราจะไปชมงานเนี่ยพี่นาไม่ใช่ว่าจะเดินดุ่มๆเข้าไปได้นะ
เราก็ต้องมาที่จุดลงทะเบียนก่อนแล้วก็มาดูนะคะ ว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่ ในงานวันนี้มีรายละเอียดอะไรกันบ้าง วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเรามาถึงที่นี่ในวันที่วันเสาร์ที่
7
7นะคะก็
แต่ว่างานเขาเนี่ยจะมีถึงวันที่ 8
ใช
เอางี้แล้วกันค่ะ
่
เราสองคนถือว่าเป็นตัวแทนคุณผู้ชม พาคุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวงานนี้ดีกว่า
ค่ะ
ว่ามีแบรนด์ไหนหรือว่ามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องใดที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง มันจะดูได้จากตรงนี้ค่ะพี่นา วันนี้วันเสาร์ที่
อ่า
7 นะคะเขาจะมี
ใช่แล้วนี่
ไทเก๊กแก้ภูมิแพ้ เดี๋ยวเราจะตัดภาพไปให้คุณผู้ชมได้ชมกันด้วย
ค่ะ
นอกจากนี้ก็ยังมีเดินพญานาคเอวคอด โอ้
ว้าว
ไม่ต้องแบบไปทำศัลยกรรมแล้วนะ
คืออย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมงานนี้เขาจะมีคอนเซ็ปต์ตรงที่ว่าสวยดูดีมีสไตล์แล้วก็สุขภาพดีด้วยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปดูที่จุดลงทะเบียนก่อนดีกว่าเผื่อเขาจะมีอะไรแจกเรากลับบ้านกันบ้าง
แต่ฟุกชอบอันนี้มากเลยนะไม่รู้จะอยู่ถึงหรือเปล่า
แล้วค่อยเข้าไปชมในงาน
ฝังเข็มหน้าเด้ง
อันนั้นต้องอยู่ถึงประมาณสักทุ่มถึง2 ทุ่มค่ะ แต่ว่าเราอาจจะอยู่ไม่ถึงตอนช่วงนั้น
อ่ะ แต่ว่าเราไปลงทะเบียนกันก่อนนะคะ เข้ามาก็ลงทะเบียนแล้วเดี๋ยวรับของที่ระลึกเนาะ
ค่ะ
ไปเลยค่ะ คุณผู้ชมคะหลังจากที่เราลงทะเบียนมานะคะ ด้วย ในนามของสื่อเราก็จะได้แบบนี้
หรอถ้าไม่ใช่สื่อไม่ได้ใช่ป่ะ
ถ้าไม่ใช่สื่ออาจจะได้เป็นกระเป๋าเนาะหรืออาจจะเป็น
อ๋อใช่ไหม
หนังสือนะคะ ส่วนใครที่ใช้เบอร์โทรศัพท์ของ dtac ก็จะได้หนังสือแบบข้างในนี้2เล่มนะคะ เป็นหนังสือนิตยสาร Lemonade ค่ะกับ My Home นั่นเอง แล้วก็นิตยสารในเครือนั่นเองนะคะ ที่ได้อยู่ในนี้
ค่ะ
ทีนี้งานนี้นะคะคุณผู้ชมคะเขาแบ่งออกเป็น3โซนค่ะ ก็คือมีโซนอาหารเครื่องดื่ม เครื่องครัวและของใช้ในบ้าน
ใช่โซนที่สองเป็นเครื่องสำอางจิวเวลรี่แล้วก็สินค้าแฟชั่นค่ะและสุดท้ายโซนที่สามนั่นคือสปาแล้วก็สุขภาพเขาถึงมีคอนเซปต์ว่าสวยดูดีมีสไตล์แล้วก็มีสุขภาพที่ดีด้วยนะคะ
โซนที่ 1 มีเครื่องสำอาง ค่ะ ใช่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะในงานนี้ถ้าเกิดว่าคุณมาเนี่ยคุณได้ในเรื่องของสุขภาพแล้วยังไม่พอเขาบอกว่าดีจากภายในสู่ภายนอก
ใช่ ถูกค่ะ
นอกจากมางานนี้นะคะ งานข้างๆเนี่ยน่าสนใจเหมือนกัน
มีอะไรคะ
มีงานไทยเที่ยวไทย
อ้าวใช่สิคนไทย
มีแพ็กเกจทัวร์
คืออย่างนี้เงินทองไม่รั่วไหลก็ต้องเที่ยวในเมืองไทยแล้วมีแพ็กเกจที่ราคาถูกบางคนบอกว่าเที่ยวเมืองไทยเนี่ยราคาเหมือนไปต่างประเทศเลยคุณมาที่งานนี้แต่เราไม่เชิญชวนมางานนี้เพราะว่าหลังจากที่เราออกอากาศไปเนี่ยคงเป็นเทปไปแล้วงานคงจบไปแล้วแต่มีการทุกปีนะคะปีที่แล้วเราก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่นี่เหมือนกันเดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะไปดูว่าในเมืองไทยมีอะไรน่าสนใจกันบ้างด้วยนะคะ
ไม่เป็นไรปีหน้ายังมีอีก ไปชมทางด้านนู้นเลยค่ะ
ค่ะ
ผู้ชมคะสำหรับบูธของชีวจิตเองนะคะ
ค่ะ
ก็จะมี
ไทเก็ต
ตาราง แบบเนี้ย
ค่ะตรงเนี้ยที่บอก
ว่ามีอะไรบ้าง ก็วันนี้เนี่ยจะเป็นวันเสาร์ก็จะมีไทเก๊กแก้ภูมิแพ้เดี๋ยวเรามีภาพให้ได้ชมกันด้วยนะคะ
ใช่นะคะ
เดี๋ยวเราไปชมก็จะแก้ในเรื่องของโรคภูมิแพ้
เมื่อสักครู่ดูแล้วเป็นท่าที่ไม่ได้ยากแล้วรู้สึกว่านักเรียนที่มาโชว์หรืออาจารย์ที่มาโชว์อายุเนี่ยก็เยอะมากนะคุณผู้ชมแสดงคุณผู้ชมสามารถปฏิบัติตามได้แก้อาการภูมิแพ้ ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยนะคะ กับบรรณาธิการของนิตยสารชีวจิตกันค่ะ ไปเลยค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ นี่ก็คือคุณเอื้อมพรแสงสุวรรณนะคะ ก็เป็นบรรณาธิการของนิตยสารชีวจิตค่ะต้องบอกคุณผู้ชมนะคะว่านาเองอ่ะเป็นแฟนคลับของนิตยสารเล่มนี้แม้จะไม่ได้เป็น
รายการเราก็เป็นแฟนคลับ
ใช่แม้จะเราไม่ได้เป็นสมาชิกโดยตรงก็ตาม แต่ว่าเราเนี่ยได้ข้อมูลจากหนังสือเล่มนี้เป็นประจำมาพูดคุยในรายการสดกันถ้าคุณผู้ชมจำได้นะคะ
ใช่ นะคะ
วันนี้มาขออนุญาตเรียนถามพี่เอื้อมพรดีกว่ามาจะมาถามว่าในงานวันนี้มีอะไรน่าสนใจที่ชีวจิตจัดขึ้นมาคะ
ค่ะ ต้องบอกว่างานนี้นะคะ โดยภาพรวมแล้วเนี่ยคืองาน Health Cuisine and Beauty Festival ครั้งที่ 8 เป็นการร่วมมือกันระหว่างนิตยสาร
ค่ะ
3 เล่มในเครืออมรินทร์นะคะ นั่นก็คือนิตยสารชีวจิต Health and Cuisine แล้วก็นิตยสาร Lemonade นะคะ แล้วก็ทั้งงานเนี่ยค่ะ มันจะเป็นภาพของการงาน Health ก็อยู่ที่โซนชีวจิต
ค่ะ
Cuisine คืออาหารนะคะ ก็อยู่ที่โซนของนิตยสาร Health and Cuisine
ค่ะ
แล้วก็โซน Beauty นะคะ ซึ่งก็เป็นนิตยสาร
ค่ะ
Lemonade เพราะฉะนั้นเนี่ยในภาพรวมของเรื่องการดูแลสุขภาพเนี่ยในงานนี้ค่ะ
ค่ะ
ครบวงจรทั้งหมดครบองค์นะคะ
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้ามาที่นิตยสารชีวจิตเองเนี่ยเราดูแลเรื่องในส่วนของ Health ปีนี้เราเป็นการป้องกันโรค
ค่ะ
เราเน้นธีมของการออกกำลังกายเพื่อป้องกันโรคแล้ว
อ๋อ แสดงว่า แตกต่างจากปีอื่นๆนั่นคือในเรื่องของการป้องกันโรค
ใช่ค่ะ
ค่ะ
คือปีอื่นเนี่ยแต่ละปีเนี่ยเราจะมีธีมที่ต่างกันไปนะคะ แต่ว่า 2 ปีมาเนี้ยเราจะทำเราจะเปลี่ยนสลับกัน 2 ปีเนี่ยเราจะเปลี่ยนธีมครั้งหนึ่งนะคะ ปีนี้เนี่ยธีมก็จะเป็นเรื่องการออกกำลังกายเพื่อช่วยให้ชีวจิต ช่วยให้ฉลาด
ค่ะ
หุ่นดีอ่อนเยาว์แล้วก็อายุยืนนะคะ
ค่ะทำไมปีนี้ถึงเน้นในเรื่องออกกำลังกายอะแสดงว่ามันจะมีโรคอะไรหรือว่าสุขภาพของคนไทยตอนนี้คืออาจจะ
ไม่ได้ออกกำลังกายเพียงพอ
อ่อนแอกันมากขึ้นหรือเปล่าคะถึงตั้งธีมเป็นการออกกำลังกายเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ
ถ้าเรื่องสุขภาพเนี่ยค่ะเป็นเรื่องต้องดูแลอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่ว่าจะปีไหนก็ตามเนี่ยค่ะเรื่องสุขภาพเนี่ยก็ค่อนข้างสำคัญ แต่ว่าเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยเรานำมาเพราะว่ามันเป็นเรื่องง่ายๆ ใกล้ตัว แต่บางทีเนี่ยอาจจะไม่ค่อยมีคนอยากจะออกกำลังกายสักเท่าไหร่เพราะว่าไม่ค่อยอยากจะขยับตัว แต่ว่าเรานำมาทั้งหมดเนี่ยค่ะ
ค่ะ
เป็นการออกกำลังกายง่าย ๆ ที่ทำเองที่บ้านก็ได้มีเวิร์กช็อปที่สามารถทำได้ในงานนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าทำงานได้ในงานนี้เนี่ยแปลว่าที่บ้านเนี่ยก็ทำได้ง่ายเลย
อ๋อ
ใช
แสดงว่าเป็นการอ่อกกำลังกายที่ทำได้ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องไปแบบไป ฟิตเนส ไป สวนสุขภาพคืออยู่ที่บ้านก็ทำได้ถ้ามางานนี้เพราะว่าโปรแกรมในแต่ละวันเนี่ยนะคะไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมคะพี่ประพร
ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมอยากจะให้ทางพี่อมพรแนะนำคุณผู้ชมนิดนึงนะคะเกี่ยวกับเรื่องการดูแลสุขภาพเพราะเราเชื่อว่าคนที่สูงวัยบางครั้งเนี่ยบางทีหมดหนทางที่จะดูแลตัวเองเพราะตัวเองจะมีโรคที่ติดตัวมา
บางทีจะออกกำลังกายหนักๆก็ไม่ได้
ใช่ใช่มีวิธีการแนะนำยังไงให้แบบผู้ใหญ่สุขภาพดีคะ
ผู้ใหญ่สุขภาพดีนะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดนะคะ ก็คือเรื่องการกินและการออกกำลังกาย เรื่องการกินปีนี้เราอาจจะไม่ได้เน้นมาก แต่ว่าเรื่องการกินก็สำคัญนะคะ เราจะต้องกินอาหารสุขภาพ ซึ่งง่ายมากก็แค่เลือกกินนะคะ เราอาจจะไม่ต้องซีเรียสมากว่าไม่กินนี่นั่นไม่กินนี่นี่ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ เราง่ายๆแค่เลือกนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องการออกกำลังกายเนี่ยแค่ลุกมาจากที่นอนเนี่ยเราขยับตัวเนี่ยค่ะก็สามารถที่จะเรียกว่าออกกำลังกายได้แล้ว
ค่ะ
ถ้ามางานนี้นะคะ เราจะมีวิธีการออกกำลังกายหลายแบบมาก
ค่ะ
บางคนเนี่ยลางเนื้อชอบลางยา แต่ละคนอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่นี่จะมีเยอะมากให้เลือกนะคะ
ค่ะ มีหลายแขนง
ใช่ไม่ว่าจะเต้นโขนป้องกันมะเร็งนะคะพรุ่งนี้เราจะมีนะคะรำกระบองซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆ ไม่ว่าคนวัยไหนก็ตามก็ทำได้ทั้งนั้นนะคะ
เมื่อกี้มีไทเก๊ก
ใช่ แล้วก็มีเต้นตาราง9ช่องก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเย็นนี้เนี่ยเราจะ
อ๋อ
revise อีกครั้งหนึ่งในเรื่องของตาราง9ช่องตาราง9ช่องเป็นการแอโรบิก
ค่ะ
แต่ว่าเราเพิ่มสมองด้วย เพราะว่าเรามี9ช่อง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วเราก็จะเต้นไปตาม
เพื่อให้จดจำ
2 4 5 อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ตาม 9เหล่านั้นนะคะ
ค่ะ
ค่ะอย่างนี้ถ้าในกรณีใครที่พลาดการมางานนี้อะคะจะต้องทำยังไงเกิดเขาสนใจในโปรแกรมที่ทางพี่อมพรได้บอกไปอ่ะ
โปรแกรมเนี่ยค่ะ ตอนแรกเรา PR ไปแล้วในนิตยสารชีวจิตนะคะ เราได้บอกว่าเรื่องฉลาดมีอะไรบ้าง หุ่นดีมีอะไรบ้าง อ่อนเยาว์อายุยืนมีอะไรบ้าง
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนี้เนี่ยเราก็จะเป็นการนำองค์ความรู้ที่เราได้จากตรงนี้เนี่ยค่ะ ไปสรุปรวมอีกทีนึง ติดตามได้เลยในนิตยสารชีวจิตใช่
ในหนังสือ
อ้าวแสดงว่าคุณผู้ชมเองนะคะจะต้องใส่ใจสุขภาพด้วยการอ่านละกัน
แล้ว
ถ้าพลาดไม่ได้มางานนี้ไม่เป็นไรไปที่แผงหนังสือทั่วไปนะคะแล้วไปซื้อเลยค่ะชีวจิตก็จะมีสุขภาพองค์รวมอยู่ในนี้
ถ้าพลาด ใช่ไปหาหนังสือ ค่ะ อ่า
แล้วก็มีศาสตร์ที่ได้นำเสนอไปหลายแขนงอยู่ในนี้ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะเอาละค่ะก็เรียกว่าวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่เอื้อมพรแสงสุวรรณนะคะบรรณาธิการของนิตยสารชีวจิตค่ะที่มาให้ข้อมูลแล้วก็ความรู้ดีๆเกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพของเรากันค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ คุณผู้ชมคะโอ้ย้
โอ ยเห็นไหม
พอเราเห็นเรื่องนวดเราสองคนแทบแบบจะหยุด่
แล้วบอกเออ ใช
วางไมค์แล้วก็ไปนวด
ถูกค่ะ อันนี้ก็เป็นศาสตร์ในการดูแลสุขภาพอย่างหนึ่งด้วยวิธีธรรมชาตินะคะ นั่นคือการนวดคลายเครียด แล้วก็มีการนวดบำรุงฮอร์โมนด้วย คือแต่ละจุดของร่างกายเราถ้าใครได้เคยศึกษาก็จะทราบว่าเอ๊ะเขาไปนวดเพื่ออะไรกัน แล้วสามารถจับแต่ละจุดของเราสามารถจะทราบได้นะคะว่าเราเนี่ยเสี่ยงกับการเป็นโรคอะไร หรือกำลังเป็นโรคอะไรอยู่ แล้วมีวิธีการนวดแล้วแก้ปัญหาอาการได้อย่างไรด้วยใช่
แก้จุดยังไงอยากรู้ไหม
อยากรู้
อยากรู้ไปชมกันเลยค่ะ คุณผู้ชมคะพอดีเดินมาตรงจุดนี้แล้วเห็นน้องๆเล่นฮูลาฮูปกันอยู่ค่ะมีความสามารถมากก็เลยขออนุญาตสัมภาษณ์คุณครูสุโขค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีน้องๆค่ะสวัสดีค่ะคุณครูสุโขคะมาจากที่ไหนอะไรยังไงคะโรงเรียนอะไรเอ่ย
มาจากโรงเรียนเทศบาล1วัดต้นสนอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
จังหวัดอ่างทองเหรอคะ คุณครูคะวันนี้ทำไมถึงพาน้องๆมาโชว์ฮูลาฮูปคะ
เป็น เครือข่ายเกี่ยวกับ โรงพยาบาลอ่างทองมาโชว์ไทเก๊กแล้วก็มา ทำพญานาค
ทำพญานาคที่บอกว่าเดินเอวคอดอย่างเงี้ยเหรอคะ ส่วนคนที่จะทำพญานาคเอวคอดได้นี่ต้องแบบเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่หรือเป็นยังไงคะ
อ๋อได้ทุกวัยครับ
ได้ทุกวัยเหรอคะยากไหมคะพญานาคเอวคอด
ครับ ไม่ยาก
ไม่ยากเดี๋ยวเราจะต้องรอชมด้วย แต่ว่าน้องๆพวกนี้ฝึกกันมานานหรือยังคะ
อ๋ออันนี้เคยฝึกจริงๆแล้วแค่ ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนเหรอคะ
ครับแต่ทีนี้ว่าเขาเล่นมานานแล้วแล้วก็เพิ่งมาจับเล่นใหม่
เล่น เพิ่งมาจับให้เป็น step
เพราะจะมาโชว์ครับผม
อ๋อ น้องๆคะเล่นฮูลาฮูปยากไหมคะ ไม่ยาก ไม่ยากเหรอสอนพี่ได้ไหม เงียบกันหมดเลย <laughs> แล้วความกว้างของฮูลาฮูปเนี่ยค่ะ มันมีความยากง่ายต่างกันไหมคะคุณครู
ก็ถ้าตัวเล็กก็ต้องห่วงเล็กถ้าตัวใหญ่ก็ต้องห่วงใหญ่
อ๋อ แล้วห่วงที่มันมีน้ำอยู่ข้างในแบบนี้ค่ะ ดีไหมคะ หรือว่าไม่ดี
มันมีทั้งผลดีและผลเสียถ้าเล่นมากเกินไปมันทำให้กล้ามเนื้อ
หนูเห็นบางคนเป็นรอยช้ำนะ
นั่นนะถ้าเราเล่นมากเกินไปเราต้องรู้จักการเล่น
อ๋อ ว่าแค่ไหนพอ
ให้ ครับผม
วันนี้ต้องขอบคุณคุณครูค่ะ ขอบคุณค่ะ เมื่อกี้แอบถ่ายน้องๆนะคะ ในช่วงที่น้องๆเล่นไปแล้วนะคะ ก็ขอบคุณน้องๆด้วย ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นกันต่อค่ะทางนู้นเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อกี้เนี่ยเราอยู่นิตยสารชีวจิต
ตอนนี้เรามาที่นิตยสาร Health and Cuisine นะคะแน่นอนเกี่ยวกับเรื่องครัวเรื่องสุขภาพ
เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอาหาร
และแน่นอนวันนี้ค่ะเขาจะมีการหาเชฟ talent นะคะไม่ใช่เชฟ
ไม่ใช่หาคนทะเลนนะ
ไม่ใช่หาคน talent นะคะ คนที่มีเชาวปัญญา
คนที่มีความสามารถทางด้านการทำอาหาร
ไหวพริบที่ดี
แล้วก็จะค้นหาแบบหน้าใหม่ไฟแรงเงี้ย
แต่ ต้องไฟแรงไฟไม่แรงไม่ต้องมา
เพราะมันจะไม่สุก
ถูก
<laughs> ก็บูธนี้นะคะก็เป็นการสาธิตทำอาหารด้วย
ค่ะ
แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าชอบเรื่องราวของการทำอาหาร เราอยากจะแนะนำนิตยสาร Health and Cuisine
ใช่แล้วค่ะ
นะคะ แล้วก็จะมีอาหารเกี่ยวกับสุขภาพเยอะแยะมากมายหลากหลายเลย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดกับนิตยสารนี้น่าสนใจ
ใช่ ถูกต้องเพราะว่าเราพยายามจะบอกผู้ชมนะบางทีการทำครัวมันไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไปง่ายๆก็ทำได้เหมือนรายการเราที่เคยทำกันแม้ไม่มีความรู้ไม่รู้ล่วงหน้าก็ทำได้
แต่ว่าที่นี่เขามีความรู้
<laughs> แต่ที่นี่มันเป็นสุดยอดจริงๆนะคะมาดูกันแล้วไป
มีเชฟมาแนะนำ
adapt ที่ใช้กับที่บ้านคุณดีกว่าเนาะ
เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าค่ะว่ากิจกรรมของทางบูธนี้นั้นเขาจะมีการแข่งขันการประกวดหรือว่าการโชว์ทำอาหารชนิดไหนไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ก่อนอื่น สวัสดีค่ะคุณพี่ อยากจะกราบที่ตักเลยทีเดียวมาตั้งแต่ตี 5นะคะ ต้อนรับสำหรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน รวมทั้งคนที่รักสุขภาพค่ะ เข้าสู่กิจกรรม Health and Cuisine Chef Talent 2012 ซีซั่น2 ซึ่งแน่นอนเวทีแห่งนี้นะคะ เราพยายามที่จะเปิดโอกาสแบบกว้างๆ ค้นหาเชฟหน้าใหม่ไฟแรงมาประดับวงการค่ะ และตอนนี้ The Winner ของ Chef Talent 2011 ซีซั่นที่ 1 พร้อมเรียบร้อยแล้วปรบมือดังๆต้อนรับน้องพลอย เรารีบไงเราก็อาจจะกวาดนู่นกวาดนี่แบบเละเทะนิดนึงเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นคะแนนทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของรสชาติการจัดตกแต่งอาหารความสะอาด อย่างการเป็นเชฟเนี่ยคือผมเผิมอะไรเงี้ยนะ
แต่แบบนี้ไม่ดีนะ
แต่จริงๆก็ได้เพราะว่าไปตัดมาเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ถ้าสมมติผมยุ่งผมยาวก็ต้องเก็บอะไรให้เรียบร้อยด้วย กระทะน้องพลอยน้องพลอย
พลอยลืมต้มเส้น
อ๋อไม่เป็นไรน้องพลอยณจุดนี้ก็กระทะก็จะใช้เป็นทีฟาลสำหรับใครที่เพิ่งมาถึงนะคะ เราบอกข้อดีกันหน่อย ยุคนี้สมัยนี้ อย่ามาพลีชีพในการแบบว่ากะความร้อนกระทะพร้อมไหมเนี่ยว่าเราจะแบบว่าปรุงได้แล้ว สังเกตเลยค่ะทีฟาลเขาจะมี กลมสีแดงๆอยู่ตรงกลาง เรียกว่า thermospot thermospot เนี่ยจะแค่ 6 นาทีเท่านั้น เพราะว่ามันจะมีความร้อนแล้วก็เส้นยังสุกต่อได้อีกด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวรอลวก ระหว่างนี้เราเตรียมอย่างอื่นได้ด้วยไหมคะพลอย
เดี๋ยวจะผัดก่อนละกันค่ะ
ได้ เลือกเป็น
อันนี้พลอยเลือกเป็นแบบ extra light
Extra Light
เพราะว่ามันเป็นอะคืออาหารไทยใช่ป่ะคะ
ค่ะ
extra หอมก็แปลกแล้วนะ
นิดนึง <laughs> อันนี้เราจะไม่โกหกกันทุกอย่างเราต้องพูดความจริงตลอดเวลา ซึ่งน้องพลอยทำส่วนหนึ่งไว้ให้สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามาชม Cooking Show ในรอบนี้ได้ลองชิมกันด้วยจะได้รู้ว่า
คุณผู้ชมคะ ตอนนี้เราอยู่กับอีกหนึ่งนิตยสาร Health and Cuisine และอยู่กับพี่เอ๋บกบขค่ะ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ แน่นอนนะคะเราเป็นคนชอบรับประทานค่ะพี่เอ๋แต่จะกินยังไงไม่ให้อ้วนด้วย
พี่เอ๋ จริงๆเรามา ตั้งใจจะมาบูธนี้โดยเฉพาะเพราะรู้ว่าเขามีอาหารอร่อย
ใช่
ปีนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะที่บูธพี่เอ๋
ก็หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็น cooking show ค่ะจากกองบรรณาธิการของเรานะคะ แล้วก็จะมีของน้องๆ Chef Talent
มีการประกวดเชฟ
ที่ ใช่คือปีที่แล้วเนี่ยพี่มีการประกวด Chef Talent
ค่ะ
หาเชฟหน้าใหม่กันมาประดับวงการอาหารของไทย
ต้องมีคุณสมบัติยังไงบ้างคะพี่เอ๋
ก็จะเป็นน้องๆที่ สนใจในเรื่องการทำอาหารนะคะ อายุ 20-30 ปีขึ้นไป
อืม
แล้วก็ คิดสูตรอาหารแล้วก็มาประกวดกันค่ะ
ทำไมจะต้องไม่เกิน30ล่ะคะ
ก็
เราได้อยู่
ไม่ใช่คือเราสงสัยไงว่าเอ๊ะจริงแล้วคนทำครัวเขาก็น่าจะยิ่งอายุมากประสบการณ์ก็น่าจะเยอะไม่ใช่หรอ
ไม่พอ30ไปแล้วเนี่ยลิ้นมันจะเปลี่ยน
<laughs> ไม่ใช่
อ๋ออ๋อ
จริงๆแล้วก็คือ
การรับรสรสชาติมันจะเปลี่ยน
เออเหรอเหรอเหรอ
ก็เหมือนแบบเราหาตัวแทนนิตยสารด้วยอะค่ะ
อยากให้
เออ
เหมือนแบบเด็กรุ่นใหม่ได้แสดงความสามารถ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
นะคะพี่เอ๋คะแล้วตอนนี้นิตยสาร
ค่ะ
Health and Cuisine มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีคอลัมน์อะไรพิเศษที่อยากจะแนะนำไหมคะ
ค่ะก็จริงๆแล้วหลักๆเราก็จะมีคอลัมน์อาหารที่จะชื่อว่า Health Cuisine นะคะ ซึ่งเราจะมีเมนูอาหารสุขภาพออกประจำทุกเดือนเลยอะค่ะค่ะ อย่างวันนี้เองก็จะมีเมนูอาหารสุขภาพมาทำให้ดูด้วย
วันนี้เมนูอะไรคะ
วันนี้เมนูเป็นบูเกสต้าค่ะ เป็นบูเกสต้ากับ มะเขือเทศค่ะ
เออน่าสนใจ
เออ น่าทานด้วย
น่าสนใจน่าทานเราไม่ไปที่อื่นแล้วขอนั่งอยู่บูธนี้นะคะ
เออ ได้ไหมคะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
อย่างนี้ให้พี่เอ๋เชิญชวนคุณผู้ชมทางบ้านนะคะมาอ่านหนังสือกันคืออ่านหนังสือที่นอกจากในเรื่องการกินแล้วยังได้เรื่องสุขภาพด้วยเชิญเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะก็ Health สำหรับ Health and Cuisine เองนะคะ จะเป็นนิตยสารที่สร้างแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ก็อยากจะให้พี่ๆน้องๆพ่อแม่พี่น้องที่สนใจเรื่องสุขภาพนะคะ ติดตามได้ ทุกแผงในทุกเดือน ทุกต้นเดือนเราก็จะวางแผงนะคะ ตามร้านหนังสือต่างๆค่ะ ก็ มีสูตรอาหารมากมาย แล้วก็มีร้านอร่อยแนะนำรวมทั้งเรื่องสุขภาพด้วยค่ะ
เขาเรียกว่าส่งตรงอาหารถึงบ้านให้คุณได้ทำเอง
ใช่ค่ะ
เอาขอบคุณพี่เอ๋มากๆค่ะ
ขอบคุณค่ะ เอาล่ะคุณผู้ชมเมื่อสักครู่นะคะก็ได้สุขภาพดีๆได้อาหารที่น่าสนใจกันแล้วนะคะแต่ยังมีอีกเยอะสำหรับงานนี้ที่เราสองคนพาคุณผู้ชมมาคือแต่ละปีก็มากันทุกๆปีแต่ปีนี้ในช่วงหน้าเนี่ยจะมีอะไรน่าสนใจเดี๋ยวค่อยไปว่ากัน
เป็นไงคะ อืม ค่ะ อืม ต้องตาม เพราะว่ามีของรอเราอยู่
อันนี้เดี๋ยวเราได้เวลาอาหารของเราแล้วนะคะเราต้องพักก่อน
อันนี้ยังเป็นอาหารเต็มอยู่นะคะ
แล้วยังไง
เดี๋ยวจะเป็นอาหารว่างค่ะ
นี่
กินหมดเลย <laughs> เอาเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะ
สักครู่ค่ะ
Mouth Holiday.
Mwah.